สวัสดีทุกคนด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังนะครับ ก็วันนี้ผมจะเอา แก๊ง ตัวพวกนี้เนี่ยไป สู้กับตัวต่างๆกัน เพราะ ดูซิว่าแก๊งนี้จะจะสามารถชนะตัวอะไรได้บ้างไป ทำรอบแรกนะ ผมขอเอาเจอกับ แก๊งสัตว์ก่อนเลยนะมา แก๊งสัตว์เสือทั่วโลก เออมาแรก เอาละมา แก๊งนี้จะรอดปะมามีกอก้อนนะหลายตัวเลยแล้วก็แค่กับงูไททันโนโบอาสองตัวเอาแล้วกอก้อนพ่น พ่นเลือดใส่เอาละอู้หูกัดตายกัดกัน เต็มไปหมดเลยตายช้างช้าง ช้างรอดไหมช้างรอดไหม แล้วตอนนี้ ตอนนี้ไททันโนโบอากำลังรัดหมีโคโลแล้วกัดหมีโคโลตอนนี้กอก้อนก็เป็นตัวเล็กนะเออ เอาเจ้าสัตว์พวกนี้ ดูเหมือนกอก้อนแต่ละตัวนี้จะมาลุมกินช้างเฮ้ยช้างตัวถือช้าง มีปืนตายไปแล้วนู่นนอนแองแมงเลย โอ้ดูน้องช้างสิ โอ้ตอนนี้ช้างจะตก โลกแล้วช้างใกล้จะตกโลกแล้ว ไม่ไม่อย่าเพิ่งตกอย่าเพิ่งตกไอ้แค่ ไอ้แม่ช้างตาย เรียบร้อย โหดมาก เอาละ ต่อไปเอาตัวอะไรดี อืมแก๊งนี้แพ้ใช่ไหมต้องเอา เอ่ม แฟนตาซีแล้วกันมา ตัวจริงของกอก้อนมาแล้ว มีหมาป่ากอก้อนตัวจริงแล้วก็พี่โต มาเริ่มเลยดีกว่ามาแล้วนี่โดนไททันโนโบอากัด โดนไททันโนโบอารัดรัดกอก้อน รัดกอก้อนตายเลย โอ้โหโอ้ยแค่จับหนี กอก้อนตายเลยโอ้แป๊บเดียวตาย แป๊บเดียวตาย ลองเจอกับแก๊งปาโต้โทดู มา แก๊งปาโต้ถึงแม้จะแพ้ให้กับ <coughs> เจ้าสเกิร์ตก็ตามแต่ <coughs> แก๊งปาโต้ก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วปาโต้ห้าสุดโหดอยู่ข้างหลัง โอเคมาเริ่มดีกว่ามา มาแล้ว โอ้กระตุกมาเอาแล้วไททันโอโบอากัดปาโต้สองก่อนเลยแล้วพ่นอะไรไม่รู้ใส่ไททันโอโบอาร่างปาโต้ สามเอาแล้วแล้วใคร กัดกัดใครอะ เอาไปกัดพวกกันเองเอาไม่ใช่กัดมือของมัน เอาแล้วพวกนี้ชอบโง่นะไปกัดมือของมันเอาแล้วสิ ตอนนี้แก๊งปาโต้กำลังจัดการกับไททันวัวแต่กอก้อนตัวเล็กมากส่วนตัวปาโต้มันตัวใหญ่มาก เอาละหาไม่เจอต้องใช้วิธีการเหยียบเหยียบเหยียบให้ตายเหยียบให้ตาย เออเหยียบกอก้อนให้ตาย เหยียบกอก้อนให้ตาย เหยียบกอก้อนให้ตาย แต่โอ้ตายไปแล้ว ตอนนี้โอ้ตายกันเยอะมาก แก๊งปาโต้นี่คือโหดมากนะดูสิ ตายกันเยอะมากคนนี้ อืม โอ้โหโคตรโหดมา เดี๋ยวดูซิว่าคนนี้จะ ทนได้นานแค่ไหนเอาเลยเออตอนนี้ นี้ยังไงตอนนี้กำลัง จัดการอยู่ เอาแล้วจัดการ ตอนไปหูแก๊งปาโต้พวกนี้ก็โหด ไม่เบาเหมือนกันนะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนปาโต้ สามใกล้จะตายแล้วนะ ตัวเล็กสุดเลยนะปาโต้สาม อืม แก๊งปาโต้นี่มันโหดมากเลยนะ โอ้กระตุกมากกระตุกมากเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูมุมดีๆหน่อย ขอดูมุมดีๆหน่อยนะ โอ้ แก๊งปาโต้ ได้นะ อือหือ เอาแล้วสิแล้วตอนนี้ โดนลุมกินโต๊ะ โดนลุมกินโต๊ะเรียบร้อย โดนลุมกินโต๊ะเรียบร้อยเอานะ แต่พวกนี้ตายนะโอ้โหกอก้อนพ่นเลือดใส่ นะส่วนไอ้ไททันวัวตัวนู้นมันเป็นอะไรของมันวะตาย แน่ แต่ว่าเฮ้ยปาโต้สามตายแล้ว ปาโต้สามตายแล้วโอ้โหดูแหลกมากแหลกมากนี่ ปาโต้สามนอนนอนคาที่เลย โอ้เรียบร้อยปาโต้สามตาย ตอนนี้เหลือปาโต้แค่สี่ตัว เออแหละ แต่ปาโต้ก็เอ้ย อ้าวปาโต้ห้าตายแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 ดูหน่อยเฮ้ย ปาโต้ห้าตายแล้วแล้วปาโต้สามก็คาที่เลยเหลือสามตัว ตอนนี้ปาโต้เหลือสามตัวแล้ว โอ้โหโหดมากเลย เฮ้ยหรือว่าปาโต้หนึ่งยังเหลืออยู่นะ ตอนนี้เอาแล้ว แก๊งปาโต้จะรอดไหมโอ้โหตอนนี้นะ แก๊งปาโต้สู้อย่างสมัครเล่นเลยนะเอาแล้ว แล้วยังไง ยังไงต่อ ยังไงต่อแก๊งปาโต้ จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่าตอนนี้เหลือตัวเดียวโอ้โหไม่ได้ตัวเดียวแล้ว เอาเฮ้ย อะไรเฮ้ย ปาโต้สี่ตายเหลือปาโต้สองตัวโอ้โหดูข้างล่างสิ มากันเป็นขโยงเลย โอ้โหปาโต้สี่ตายเรียบร้อยโอ้โห โคตรโหดโคตรโหดนะ โคตรโหด อย่างโหดเลย เอาแหละเจ้าปาโต้ มัน โอ้จะสู้แก๊งนี้ได้ไหม จะสู้แก๊งนี้ได้หรือเปล่า เอาแหละ ตอนนี้ใกล้ตายแล้วเทียบ ปาโต้หนึ่งตาย เหลือแค่ปาโต้ ตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คือปาโต้สองโอ้ ไม่รอด อือหือ แพ้ อือหือ โอ้โหซัพพอร์ตตีมาเยอะๆนี่คือแก๊งปาโต้ก็ไม่รอดเหมือนกัน อือหือ สุดยอด อือหือ เอาแหละนะ สงสัย แก๊งปาโต้คงจะ ไม่รู้ไปโดน มีพลังอะไรมานะอยู่ดีก็ แพ้เฉย ก็แค่ อือหือ เจ้าคนนี้คือชนะได้อย่างง่ายง่าย สบายเลย อือหือ เพราะว่ามีกอก้อนจำนวนที่เยอะมาก เนี่ย ต่อไป แก๊งปาโต้จะไม่ไหวนั้นต้องเจอกับ ตัวที่โหดกว่า แก๊งที่โหดกว่าแก๊งปาโต้นั่นก็คือ แก๊งอินเฟอร์โน ตัวที่โหดกว่าก็คือสเกิร์ตนั่นเอง มันไปดูกันว่า แก๊งอินเฟอร์โนจะรอดหรือเปล่าบ้าง เอาละ สุดนี้นะต้องให้แก๊ง อินเฟอร์โนของสเกิร์ตสุดโหดเรามาจัดการเลยนะ อ้อ อ้อพวกแก นี่แกมาจัดการแก๊งที่ โหดเป็นระดับสองรองจากฉันได้ไง หืม นี่พวกแกอยากเป็นที่ หนึ่งเหรอ งั้นฉันจะต้องตาย งั้นพวกแกต้องมาเจอกับฉันแก๊งอินเฟอร์โนจัดการมัน เอาละ ตอนนี้ อือสเกิร์ตปล่อยพลังได้ อือหือ พ้นมาใส่งูก็ไม่รู้โอ้โหกำลัง อื อืมเออเดิน ตอนนี้สเกิร์ตโดนลุมโดนลุมกินโต๊ะ สเกิร์ตสเกิร์ต อืมสเกิร์ต โอ้แต่ถ้าบอหายไปอย่างรวดเร็ว อืมเลยโอ้โห เจอกอกันพ่นเลือดไปอืมสเกิร์ตปล่อยน้ำแรงน้ำ ออกมา อืมอันนี้เออ เฮ้ย โอ้โห ไม่รอด มันโหดมากเลย เกมนี้ก็ไม่รอดนั้นเราตัวอะไร อือหือ แก๊งไดโนเสาร์แก๊งไดโนเสาร์ แก๊งไดโนเสาร์มา แก๊งไดโนเสาร์ก็น่าจะไม่รอดเช่นกันขนาดแก๊งอินฟอร์โนที่มีสเกิร์ตตัวโหดสุดยังแพ้ อืม ใครก็ตายเพราะแก๊งนี้ อืม ใครก็แพ้แก๊งนี้อ่ะ โอ้โห โหดมาก โหดมากเลยอ่ะ เออแต่พวกแกอย่าลืมนะว่า มีแก๊งที่โหดกว่าเออนั้นอีก ซึ่งแก๊งนี้สามารถจัดการสเกิร์ตได้ บอกได้เลยแต่ไม่สามารถจัดการเจ้าตัวปาโต้ได้นะนั่นก็คือแก๊งมนุษย์นะ แหละ สามารถจัดการสเกิร์ตได้นะเพราะว่าไอพ่อลุงมือปืนนี่แหละแล้ว สามารถจัดการสเกิร์ตได้เพราะด้วยการยิง missile ใส่ป้องเดียวตาย เอาพ่อลุงมือปืนมาไว้ตรงนี้นะเผื่อจะชนะได้มา พ่อลุงมือปืนพ่อลุงมือปืนล้มเอ้ยไม่มีตัวหันมา ไม่พ่อลุงมือปืนตายได้เลยไม่โอ้แล้วมายิงตามอะไรตรงนู้น เฮ้ยพ่อลุงพ่อลุงพ่อลุงเอ้ยเอื้อเกือบแล้วโดนเลือดของ กอก้อนเข้าไป แก๊งคนตายไม่ ไม่ มันมาแล้วเอื้อเอื้อเอื้อ ไม่พ่อลุงมาปืนจัดการมัน พ่อลุงมาปืนพ่อลุงมาปืนเฮ้ยไอ้แค่เกือบตายไม่ พ่อลุงเออพ่อลุง เหลือเพียงแค่นิดเดียวโอ้โหเกือบชนะ นั้นลองพ่อลุงมือปืนสองคนดูจะรอดไหมมาแล้ว พ่อลุงมือปืนสองคน เอาแล้วพ่อลุงมือปืนมายิงทำอะไรตรงนี้ ไม่ เลือดของก็แก่ เอ้ พ่อลุงมือปืนตาย โอ้โห เรียบร้อย รอบนี้ชนะ ได้อย่างว่องไว ตอนนี้หลังมั่งเอา หันหลังหันหลังมา พอลงมาปืนปล่อยพลัง ปุ้ม พ่อลุงมือปืนโหดมากเออก็แบบนี้พอได้หน่อยพ่อลุงมือปืนมาเยอะนี่คือจะสามารถจัดการพวกมันได้ ตอนนี้ คือบอกว่าตายหมดแล้วเอ้าตายไปหนึ่งตัวเอาแล้วตายไปหนึ่งตัวของพ่อลุงมือปืนตอนนี้ อะไรเฮ้ยหน่วยคอมมานโดตายโอ้ my god ไม่ ไม่ พ่อลุงมือปืนไม่ โดนไททันโอโบอา ไม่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 พ่อลุงมือปืน โอ้โหมันยังไม่รอดนะ ต้องใครไปจัดการมันได้ ถามหน่อย ใครจะไปจัดการมันได้ เออพ่อลุงมือปืนนี่ก็ แพ้นะ อือหือ โหดกว่า แต่ละตัวคือแพ้เลยนะโหดกว่าเยอะเลยนะ อืมแก๊งไหนจัดการมันได้แม่งเนี่ยลองแก๊งสุดท้าย ของคลิปนี้ก็คือแก๊งกอริลล่านะ อ๋อแก๊งชุดไม่ใช่แก๊งสุดท้ายแล้วไม่ เออกอริลล่าวิ่งมาแล้วอุ้ยโดนโดนเลือดของกอก็ ตาย เอาแหละตอนนี้โอ้ โหตั้งชื่อแก๊งนี้ว่าอะไรดี เอาชื่อว่า แก๊ง คู่หูสุดโหดดีกว่าเออ ตายเลยแก๊ง โอ้แก๊งคู่หูสุดโหดเราโหดมาก ยังเหลือตัวอะไรอีกไหมถ้าไม่เหลือแล้วก็จะเอาแก๊งสัตว์พวกนี้มาแล้วนะ อืม เอ้ยเอ้ยลืมแรปเตอร์ ลืมแรปเตอร์ไปได้ไงเอ้ยไททัน โอเคมาถึงเวลา แก๊งสุดท้าย ต้องมาช่วยจัดการทุกตัว ให้รอดพ้นจากแก๊งคู่หูสุดโหดหน่อย เฮ้ยแมงมุมตาย ไม่ไม่มดมาไม่แก๊งนี้โอ้โหโอ้โห แก๊งคู่หูสุดโอ้โหแก๊งคู่หูสุดโหด นี่โหดมากโอ้โห ไม่มีตัวอะไรสามารถจัดการแก๊งคู่หูสุดโหดได้เลยอ่ะ เออ ในลองตัวแบบปกติสิ original แบบไม่ต้องใช้ คู่หูสุดโหดนั่น เอ้ยอึดอยู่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  อึดอยู่ว่ะอึดอยู่ว่ะ เอาสิ อืม แกงคู่หูสุดโหด ตอนนี้จระเข้ใกล้ตายแล้ว ตอนนี้ว่าไง รอดไม่เรียบร้อยกระเด็นขึ้นฟ้าแล้วก็ตาย โอ้โห นี่คือแก๊งคู่หูสุดโหดนะเนี่ย โอเค บอกได้เลยว่าแก๊งคู่หูสุดโหดเรานี่โหดมากเลยนะ โหดกว่าสเกิร์ตโหดกว่าแก๊งปาโต้โหดกว่าทุกตัวเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหครั้งหน้าผมว่า น่าจะเอายกกองทัพทุกตัวมาจัดการเจ้าแก๊งคู่หูสุดโหดเลยดีกว่านะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวิทวัสสิทธิสังด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม